ไม่กันนะแม่
อ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกายจะไปไหนเนี่ย อายุนิ่งๆครับกายจะไปไหนครับ
คราวนี้แม่
ไปใต้แมงครับ
ไปใต้แมงครับ
อ่าเดี๋ยวไปใต้แมงกัน เดี๋ยวติดตามชมว่าสกายจะหมานไหม จะได้ไหม ไปกับ
ได้ครับ
อันนี้ของใส่ใช่ไหม
ของใส่ครับ
อ่าใส่แมง
ใส่แมง
ไม่มี ไม่มีอันใส่
เอา
นี่จะพาสกายไปใต้แมงแมงกะนูน
แมงกะนูนนะ
อ่า
แมงกะนูนเยอะมากเนี่ยแม่
อืม
แมงกะนูนเออเออ อุ้ยแมงกะนูนเนี่ย
หนักไหมครับ
นะครับ
เอาเต็มนี้พอเนาะ
เต็มพอเลยครับ
อ่า
อ่ะ ถึง
อ่าเดี๋ยวมา
ไม่ถึง
ติดตามชมด้วยกันครับ มา
โอเคไปเลยไปเลยแม่
เอาถือ
ถือได้ถึงก็
ถือได้ไหม เจอแล้ว
แม่แม่กระนุนนะ
เอออยู่นิ่งๆนะโมโหจะเอาแบบไหนนะ
แม่กระนุนเหรอ ว้าแม่กระนุน แม่กระนุนเหรอ
เห็นบ่ครับเนี่ย
ว้าวแม่กระนุน บ้านแม่กระนุนก็มีเลยนะ
อืมมันจะอยู่กันแบบนี้นะครับ
แม่กระนุนเหรอ แม่กระนุนเฮ้ยแม่กระนุนเจ๊
อืม อ่า
เราไม่ได้เอาถุงมานะ
ได้แล้วสองตัวมันจะอยู่คู่กันนะครับ นี่อันใส่เราลองบินไปนะ
แม่ติดปักเลย
เธอไม่ได้เอาถุงมานะ
นี่ต้นนี้ก็มี
ตัวหนึ่ง
นี่ครับ
เราไม่ได้เอาถุงมานะพวกเรา
มันจะ นี่มันจะกัดใบไม้นี่ครับ ลองบินไปนะ
กายครับใครอยู่ข้างใน
นี่มีเยอะอยู่นะ นี่ พอได้อันนั้นอยู่นั่นนี่
โอ้ เป็นกระมูล ส่องไฟฟ้า ไฟฟ้า
มันจะอยู่บ่หัวต้นอย่างนั้นนี่นะอ่ะ
สกาย
น้ำบินเลย
สกายเบาๆกายสกายยัง
เจออีกแล้ว
เราเจออีกแล้ว
ครับ
โอ้เจออีกแล้ว ว้าวเอาใส่เอาใส่
ตัวมันก็ประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวกัน ไป
นี่ใบไม้ ใบอันนี้นี่ ซอยเลยแต่บ่เห็น
นี่ไงยังกำลังห้ามส่งไปหาพ่อ
ไหน
นี่ได้มาเยอะเลย
นี่ เจอกระป๋อง
พ่อ
เห็นบ่ครับ
พ่อพ่อพ่อ พ่อแมงจีนูนพ่อ
ใจเย็นๆแป๊บนึง
แมงกะพรุนพ่อครับแมงกะพรุนเจอแล้ว
อันนี้เขาจะบดเขาจะบอกมันนะ
พ่อ
ปล่อยให้มัน ให้มันใหญ่ให้มันแผ่พันธุ์ได้หลายๆก่อน กำลังนอน
พ่อครับแม่ก็เลยพ่อครับ แล้วก็เลยพ่อครับ พ่อครับพ่อครับ พ่อดีไหมพ่อครับ
พ่อพ่อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่
ป่าหกครับ โอ้โหเดินมาตั้งไกล เห็นตัวหนึ่ง
อะไรแมงกะพรุนก็ใส่นี่เลย ดูดิดูหน่อยเออมันมีเลย แม่ดูหน่อย
อืม
ต้นนี้ก็น่าจะมีตัวเดียว
โอ้ยมันมีสองชิ้นอ่ะ มันกอดยาก
อุตส่าห์ถือ ถังมาใส่ทั้งใหญ่โต นี่ ยานางนี่หลายเลย บ่ค่อยมีหรือว่าใบมันแก่แล้วมันบ่ค่อยอันนี้หาก็เห็นตัวหนึ่ง
จะกายจะปล่อยมือทำไมเดี๋ยวกูโดนด่านะ ปล่อย ก็ปล่อยมือ
มันเป็นหนาม
นี่ ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว มันจะอยู่ในต้นไม้ต้นละโตต้นละโต อ่ะ
สามสี่สามสี่กำลังดี สาม สามสี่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  ห้าห้า ห้าห้า เอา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  แม่อุ้มค่ะอืม กินรถสั่งเพียบเลย
กายอย่าตกนะ
ไอ้ยา อา
เจอแล้ว
เอียโต โต
ต้นละโตต้นละโตนานๆถึงนะ นานๆถึงจะได้เจอ
ก็เอ้ยก็
โอ้ขอดีจัง
เออก็เลย คนที่ ข้างตัว ตัวตัว
เอาลงลงไปกูหายใจไม่ออก กอดดีๆก็ไม่กอด
ตัวประมาณเนี่ยครับ
เดินได้ไหมมีนะ
ไม่มีหนามไม่ได้
แมงหามพี
หนาวก็มี ก็ไปแม่ เอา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  เอาน้ำ
มาเจอลูกนกแล้ว อ๋อมันจะไข่อยู่แบบนี้ติ วายุแม่มันคือวนไปวนมา นี่ก็หูนกเนี่ยครับ นี่มันจะนอนอยู่แบบตามซอกหินตาม แต่เราจะบ่ได้จับมันนะ ก็คือถ่ายให้ พี่น้องดูเฉยๆ
รถคันนี้มันไปวิ่งไปวิ่งมา
ไปแล้ว อ่ะนอนเลยนอนเลย บ่รบกวนละ นี่มันจะอยู่ ได้ที่นอนคักนะ
แม่มีไหนแม่อู้อยู่นี่เอง
อ่า
อยู่นี่เองแม่
ดูผล ได้ยักโตนี่
สองตัว
นี่ หนึ่ง เอาออกเดี๋ยวบินไป ยิงได้หน่อย
หนึ่งสอง สองเนี่ยสอง สอง
สอง หมดยัง
สามอ้าวสาม สามอ่ะสามอยู่ในนี่ได้แล้วสามสาม
มีไหม
มี
อ่า
สาม
กี่ตัวกี่ตัวแล้วกาย
สามตัว นี่สี่ สี่ตัว
เอาของไปใส่ซับเบลเลอร์เลย มีไหม
อืม
ไม่มี
เนี่ยสี่อ่ะ ได้ได้เจ้าสาตัว
มีไหมเนี่ย ทำอะไร
สี่อ่ะสี่ สี่สี่มันไปไหนพอ สี่สี่อยู่นี่
นี่ไง
หนึ่งสี่
นี่อยู่นี่สี่ตัวอยู่นี่
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวแม่แปดตัว
นี่
สี่อ่ะ สี่ ห้าล่ะห้า
ดูดิดูดิ
ห้า ห้าตัว
ดู
ห้า ห้า ห้านี่ไงห้าห้า
สองตัว
ห้า
อ่ะจะบินแล้วจะบินแล้ว
หก เจ็ด เนี่ย แปด เก้า เก้าตัวแม่เก้าตัว
ไม่ถึงสิบเลยละไก่
เออ
ได้สิบกว่าตัวเอง
ว้าหมดแล้ว
สองสี่หกได้สิบกว่าตัว
อ่าขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ อ่าเด็กน้อย
เอ้ย